สวัสดีครับ ชั่วโมงนี้เรามาดู การทำข้อสอบเรื่อง อายุ ว่านะครับเราจะมีเทคนิคการทำข้อสอบเรื่องนี้อย่างไรนะครับให้ได้คำตอบที่ถูกต้องและรวดเร็วนะครับ พร้อมกันได้ยังครับถ้าพร้อมแล้วนะครับเรามาดูกันเลย จากข้อนี้นะครับจากข้อนี้โจทย์บอกว่า เมื่อ5ปีก่อนดำมากกว่าแดง5ปีปัจจุบันแดงมีอายุเป็น5เท่าของเขียว อีก25ปีข้างหน้าเขียวจะมีอายุ35ปีปัจจุบันดำอายุเท่าไหร่ นะครับซึ่งจากโจทย์มาให้เนี่ยนะครับด้วยข้อมูลเหล่านี้ นะครับเรานะครับ มาดูสิครับว่า จะมีเทคนิคการทำข้อสอบอย่างไรนะครับพร้อมแล้วลุย นะครับ ซึ่งนะครับเทคนิคการคิดข้อนี้ก็คือนะครับให้เราเขียน ชื่อคน นะครับก็หมายถึงว่าในโจทย์ข้อนี้มีกี่คนก็เขียนมาให้หมดนะครับเสร็จแล้วก็เขียนนะครับเขียนอายุตามที่โจทย์เขากำหนดดังนี้ครับ มีใครบ้างครับมีดำมีแดงและก็มีเขียวนะครับ ต่อมาครับสิ่งที่ต้องเขียนคืออะไรไหมครับเอาละครับตรงนี้ครับดูจาก โจทย์นะครับเขาบอกว่าคำถามคืออะไรครับปัจจุบันใช่ไหมครับปัจจุบันเนี่ยดำอายุเท่าไหร่ ดังนั้นเราก็เขียนบรรทัดของปัจจุบัน นะครับที่ให้ตีเส้นบรรทัดปัจจุบันนี้ก็เพื่อให้เราทราบว่านะครับบรรทัดนี้จะต้องเป็นอายุของปัจจุบัน เท่านั้น นะครับ เอาละครับเสร็จแล้วเราก็นะครับมาหากันว่านะครับปัจจุบันนี้ นะครับใครอายุเท่าไหร่กันบ้าง นะครับซึ่งดำเนี่ยนะครับไม่ต้องไปพูดถึงกำลังตามหาอยู่ นะครับเสร็จแล้วอะไรครับต่อมาครับดูใครครับดูแดงนะครับจากโจทย์เขาบอกว่าอะไรครับปัจจุบันเห็นไหมครับตรงพอดีครับปัจจุบันบรรทัดนี้แดงโอเคแดงตรงนี้ นะครับ โจทย์เขาบอกเป็นนัยยะว่าปัจจุบันแดงมีอายุเป็น5เท่าของเขียว ซึ่งขณะนี้นะครับเราก็ยังไม่ทราบอายุของแดงเช่นกัน นะครับ ดังนั้นเราก็ต้องไปดูนะครับดูเขียวสิครับว่าเขียวเขาว่าอย่างไร เอาละครับ จากโจทย์เขาบอกว่าอะไรครับ อีก25ปีข้างหน้า เขียวอายุ35ปี นะครับนั่นหมายความว่าดูนะครับจากโจทย์นะครับอีก25ปีหน้าเขียวอายุ35ปี นะครับนั่นก็คือว่า นะครับปัจจุบันไม่ได้บอกมา แต่บอกว่าจากปัจจุบันเนี่ยครับถ้าบวกไป25ปีเนี่ย เขียวจะอายุ35นะครับด้วยข้อมูลแค่นี้นะครับเราก็สามารถที่จะทราบแล้วว่าปัจจุบันเนี่ยอายุของเขียวเท่าไหร่ นะครับโดยการนำนะครับ35ตรงนี้ลบจำนวนปี ใช่ไหมครับก็คือ35นะครับลบ25นะครับทำให้ทราบว่าปัจจุบันไอ้เขียวอายุกี่ปีครับ10ปี เห็นไหมครับเมื่อทราบอายุของเขียวในปัจจุบันแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะทราบอายุของแดงในปัจจุบันได้ นะครับเพราะโจทย์บอกว่าปัจจุบันแดงนะครับเป็น5เท่าของเขียว นะครับนั่นหมายความว่าเราก็เอา5นะครับไปคูณอายุของเขียว นะครับซึ่ง5คูณ10นะครับจะทำให้ทราบว่าอายุของแดงคืออะไรครับคือ50ปี โอเคไหมครับ ถ้าทราบอายุของแดงแล้วนะครับ อายุของดำก็หาไม่ยาก เพราะจากโจทย์อีกนั่นแหละนะครับเขาบอกว่าดำมากกว่าแดงกี่ปีครับ5ปี นะครับก็คือ เอา5ปีเนี่ยไปบวกอายุของแดงแค่นั้นเองครับเพราะมากกว่าก็คือเพิ่มขึ้นถูกต้องไหมครับ นะก็กลายเป็นว่า5บวกกับ50นะครับจะทำให้ทราบว่าปัจจุบันดำอายุกี่ปีครับ55ปีนั่นเอง เห็นไหมครับซึ่งนะครับทำให้เราทราบคำตอบทันทีว่าตรงข้อไหนครับ ตรงกับข้อ3นั่นเอง เห็นไหมครับเห็นไหมครับว่า เทคนิคนะครับการทำข้อสอบเรื่องอายุของอาจารย์วรกฤตนะครับเราสามารถ นะฮะหาคำตอบได้ไม่ยาก นะครับ โอเคไหมครับข้อนี้ โอเคนะครับถ้าเข้าใจข้อนี้แล้วนะครับ เรานะครับไปดู ข้อต่อไปกันเลยครับ ข้อต่อมาครับ จะบอกว่า ปัจจุบัน นาย A มีอายุ35ปี เมื่อ2ปีที่ผ่านมาเด็กชาย B มีอายุ1ใน3ของนาย A นะครับจงหาว่า เด็กชาย B จะมีอายุในปัจจุบันเท่าไหร่ นะครับ โอเคไหมครับ เมื่อเราเข้าใจนะครับคำถามเรียบร้อยแล้ว เรามาดูเลยครับว่าข้อนี้เราจะมีเทคนิคนะครับการทำข้อสอบอย่างไรนะครับดูเลยครับ ซึ่งนะครับ เช่นกันครับ เราก็ต้องเขียน นะครับชื่อคนก่อน นะครับว่าข้อนี้เขาพูดถึงกี่คนนะครับซึ่งจากโจทย์บอกว่านาย A กับอะไรครับนาย B ใช่ไหมครับพูดถึง2คนใช่ไหมครับเราเขียนเป็น2คนคือ A กับ B เอาละครับเสร็จแล้วโจทย์ถามอะไรครับถามอายุปัจจุบันใช่ไหมครับก็เขียนปัจจุบันครับ หลักการเดิมครับตรงนี้ เพื่อให้รู้ว่าบรรทัดนี้นะครับคือตัวเลขของอายุปัจจุบันเท่านั้น นะครับต่อมาครับ เราก็ไปอ่านโจทย์อีกสักครั้งหนึ่งนะครับว่าที่โจทย์ให้มาเนี่ยมีข้อมูลอะไรให้เราบ้าง ดูนะครับปัจจุบันใน A อายุกี่ปีครับ35ปีใช่ไหมครับดูนะครับปัจจุบันมีแล้ว A มีแล้วเขียนนะครับ35ปี นะครับ ต่อมาครับจะบอกว่าอะไรครับเมื่อ2ปีที่ผ่านมาใช่ไหมครับลบ2ครับ ซึ่ง35ลบ2นะครับจะเท่ากับอะไรครับ33ปี ถูกไหมครับ33ปีนี้หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าเป็นอายุของ A ในอดีตใช่ไหมครับถูกไหมครับเพราะปัจจุบัน35นะ และโจทย์ยังบอกต่ออีกว่า นะครับเด็กชาย B เนี่ยนะครับจะเป็น1ใน3ของอายุใน A นะครับซึ่งถ้า A 33แล้ว B เป็น1ใน3ก็คือเอา3ไปหารนั่นเอง นะครับตรงนี้ ใช่ไหมครับ ถูกไหม ดูนะครับ เนี่ย1ใน3ใช่ไหมครับเนี่ยก็3ไปหารเนี่ย3ไปหาร3หาร33แสดงว่าเด็กชาย B อายุ11ปีนั่นเอง ถูกต้องไหมครับ คราวนี้ ปัจจุบันกับอดีตเนี่ย มัน ห่างกัน2ปี หมายความว่าถ้าปัจจุบันเห็นไหมครับปัจจุบันเนี่ยครับเห็นไหม ปัจจุบันตรงนี้แล้วมาหาอดีตเนี่ยลบ2แต่ถ้าเราทราบอายุของอดีตจะไปหาปัจจุบันเนี่ยนะครับก็ต้องบวก2เข้าไปใช่ไหมครับเพราะโจทย์ก็ถามอายุของเด็กชาย B ในนะครับปัจจุบัน นะครับ ก็นำนะครับ อายุของ B อดีตคืออะไรครับ11ปีใช่ไหมครับบวกไป2ปี11บวก2เท่าไหร่ครับเท่ากับ33ดังนั้นขณะนี้เราทราบทันทีเลยว่าอายุปัจจุบันของ อะไรครับเด็กชาย B ก็คือกี่ปีครับ13ปีนั่นเอง ใช่ไหมครับ นะครับซึ่ง เราก็หาคำตอบได้แล้วตรงกับตัวเลือกนะครับตัวที่3นั่นเองครับเห็นไหมครับว่าเทคนิคเหล่านี้นะครับ ทุกคนนะครับสามารถเรียนรู้ได้ไม่ยากนะครับ นะ ดังนั้นแล้วถ้าอยากรู้เทคนิคเพิ่มเติมอีกหลายๆเรื่องนะครับให้ติดตามนะครับอาจารย์วรกฤตทางเพจติวสอบราชการกับอาจารย์วรกฤตนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับนะก็สุขไว้เพียงเท่านี้นะครับและติดตามคลิปต่อไปได้อีกนะครับเรื่อยๆครับนะครับถ้าชอบนะครับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์นะครับแต่ถ้าติดตามกันแน่ๆอย่าลืมกด Subscribe สวัสดีครับ